สำหรับบ้านนะครับ ผมเข้าไปดูบ้านก็ไม่เหลือแล้วครับ ผมจะขึ้น ตามรูปให้ว่าบ้านเป็นยังไงอะไรยังไง กลายเป็นร้านกาแฟไม่ยอม ขอค่าเช่าไม่ยอมเอาตำรวจมาลากผมมากระทืบผม เมื่อคืนก็มีวัยรุ่นมาสิบกว่าคน เห็นหน้าผมว่าแฮก ผมก็ไม่ใช่แฮกผมก็แมนนะ เฮ้ย มาได้ไงอะไรได้ไงเขาก็บอก ก็อธิบายพวกพี่ๆเขาฟังเขาก็จ้างกระทืบมาคนละสองพันแต่ผมไม่ ได้เจาะจงใครหรอก แต่ผมไม่ทะเลาะกับใครอ่ะตลอดปีอ่ะ อยู่เฉพาะของผมอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้มากระทืบครับเขาให้ผมห้าร้อย เอาคนในหมู่บ้านนี่แหละจ้างเข้ามา ผมก็ถ่ายทะเบียนรถไว้ คนที่สั่งฆ่าผมเมื่อคืน เขาว่าเอาตายแน่เขาบอก ครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ ตามลิงก์เลยนะครับ ขอคอยดูด้วยคือผมไม่ต้องการแล้วผมต้องการบ้านผมคืนกับร้านผมคืน อยู่ดีก็มาอ้างเอาชื่อผมมาใช้มันก็ไม่ใช่ครับ ชื่อนามสกุลจริงผมมาแต่เลขบัตรไม่ใช่ มากล่าวอ้างว่าเป็นเจ้าของอย่างนั้นอย่างนี้ ครับพวกคุณเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นถึงหมออะไรแต่คุณไม่มีหัวสมองเลย ช่วยดูหน่อยนะครับคลิปนี้อ่ะต่อๆกันอีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่มีเหตุการณ์มีตำรวจมาไล่เดี๋ยวผมก็เข้าไปในบ้านไปขอ ดูในบ้านแต่ที่บ้านก็ไม่เหลือเป็นร้านกาแฟไปแล้ว ตอนแรกเขาบอกว่าเช่าแต่เขาก็ไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเลยสักครั้งเดียว ขอให้ทุกคนดูคลิปต่อๆไปผมจะลง YouTube เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนนะครับแต่เรื่องแต่เรื่องนี่มันเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลย ใครจะว่าโกหกก็ตามนะครับผมตัวจริงมาจับผมได้ครับเดินคดีผมได้ตลอดเลย ผมเพิ่งออกมาจากคุกได้ไม่ถึงสามเดือนเลย บ้าน ร้าน โดนยึดหมดเพื่อคนกลุ่มเดียว ที่งงงงเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้ แล้วคนในเพจเชียงใหม่มาเสือกอะไร ครับ น้องชายผมก็ตายไปแล้ว ขอดูด้วยครับ